วันนี้นะครับเราจะเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องทิศและแผนผังนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ทิศเป็นการบอกตำแหน่งที่ตั้งของสถานที่ต่างๆ เป็นแบบนี้นะครับ ทิศที่เราเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าทิศหลักนะครับ ทิศหลักเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 4 ทิศนะครับ มีทิศเหนือนะครับ มีทิศใต้ มีทิศตะวันออก แล้วก็มีทิศตะวันตก นักเรียนดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยมันจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ ทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน นะครับ มาดูตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึงนะ ดูทิศตะวันตกกับทิศตะวันออก บางคนก็จะสับสนนะครับ ทิศตะวันตกเนี่ยให้นักเรียนยึดว่าอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ อยู่ทางด้านซ้ายมือ ทิศตะวันออกจะอยู่ทางด้านขวามือนะ ทิศตะวันออกจะอยู่ทางด้านขวามือ โอเค มาดูในส่วนถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของมุมนะครับ ทิศหลักนะครับจะทำมุมกัน 90 องศา หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้านักเรียนดูทิศเหนือกับทิศตะวันออกนะครับ มุมที่ทำกันมันจะคือ 90 องศา ทิศตะวันออกกับทิศใต้ก็จะทำมุมกัน 90 องศา ทิศใต้กับทิศตะวันตกก็จะทำมุมกัน 90 องศา เช่นเดียวกันนะครับ ทิศเหนือกับทิศตะวันตกก็ทำมุมกัน 90 องศา โอเคนะ ถ้าเกิดครูถามว่านะครับ ทิศเหนือกับทิศตะวันตกทำมุมกันเท่าไหร่ นักเรียนต้องตอบว่าทำมุมกัน 90 องศา ถ้าเกิดครูถามว่านะครับ ทิศเหนือกับทิศใต้ทำมุมกันเท่าไหร่ ตรงนี้คือ 90 ตรงนี้คือ 90 รวมกันก็จะเป็น 180 เราจะบอกว่าทิศเหนือกับทิศใต้เนี่ยจะทำมุมกัน 180 องศา โอเคนะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าทิศตะวันออกทำมุมกี่องศากับทิศเหนือนะครับ ทิศตะวันออกทำมุมกี่องศากับทิศเหนือ ทิศตะวันออกอยู่ตรงไหน นี่คือทิศตะวันออกนะครับ ทำมุมกี่องศากับทิศเหนือ ตรงนี้คือทิศเหนือนะครับ เราเห็นว่าทำมุมกัน 90 องศา ฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบเลยว่า 90 องศา ถัดมานะครับ ทิศตะวันออกทำมุมกี่องศากับทิศใต้นะครับ ทิศตะวันออกทำมุมกี่องศากับทิศใต้ ทิศตะวันออกอยู่ไหน ทิศตะวันออกทิศเดิมตรงนี้นะครับ ทำมุมกี่องศากับทิศใต้ ทิศใต้อยู่ตรงไหน ทิศใต้อยู่ตรงนี้ นักเรียนสังเกตว่ามันทำมุมกันเท่าไหร่ มันทำมุมกัน 90 องศาเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นตัวอย่างข้อนี้ก็ตอบ 90 องศา